มาดูบรรยากาศนะครับหนองอุก อันนี้ผมเดินทางมา ที่ หนองอุกนะครับ เป็นบรรยากาศหน้าฝน สวยงามมากเลยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในชุมชน นะครับน่าเที่ยว บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ ห่างจากชายแดนอีกประมาณไม่น่าจะถึงสิบกิโล เนาะนะครับทุ่งนาก็จะประมาณนี้เป็นทุ่งนาข้าว
กล้วยหน่อยครับ หวีอะไรครับ
ง่ายเยอะอะ ไหนอ่ะซื้อให้เมียแหละ กล้วยหวีอะไรครับ สิบบาท สิบบาทสิบบาท
กล้วยหวีละสิบบาท
มันนี่ก็สิบบาท
เออ
มันสิบบาท
นี่ก็สิบบาทหมดเลยเหรอ
โรงเรียนบ้านอารุโนไทยดอยอ่างขางแกะน้อย อันนี้ด่าน
ไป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  หนึ่งละ
มะนาว
ไม่ละมะนาว
อันหน่วยอย่างอ่ะ
แม่นละมะนาวมะนาวมะนาว
มะนาวมะนาว
อันนี้หน่วยมะนาวเอ้ย
อันนี้อันนี้ม่วง
มะละเหรอ
มะนาว
มะนาว
อันนี้อย่างอ่ะ
เนี่ยอันนี้มะนาวเหรอครับ
มะนาว
อายา
ฮะ มะนาวโอ
มะนาว
มะนาวโอ
มะนาวโอ
อ๋อนี่งาดำ
งาดำ
นี่งาขาว งาขาวงาดำ
ต้นมะเมียนะกะ
ร้าน ลาบหลังครัวหลังบ้านนะครับ อืมแม่น้ำ น้ำเหมืองไหลอย่างนี้เลยครับ อยู่ฝั่งนี้มี มี เมื่อกี้ผมเห็นปลาอยู่ มีปู น้ำใสมากเลยครับ น้ำตกศรีสังวาลอุทยานแห่งชาติผาแดง ในบรรยากาศบ้าน ร้านเหมือนบ้านเนาะ เนี่ย มีบ่อปลาเล็กๆกัน เขาก็ถ้าจะ ต่อน้ำมาจาก
น้ำเหมือง
เอาวางวางวางท่อมาเนาะให้มันเข้ามานี่เนาะ แล้วก็มีวาล์วเปิดฮะ
ชอบชอบอยู่ชอบ
ชอบบรรยากาศบ้านๆเนาะ แล้วมีปลูก ถั่วฝักยาว ผักบุ้งโอ้ ธรรมชาติ เบ็ด เบ็ดตัวปลา มะนาวก็ปลูกนี่เลย